สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราได้ออกนอกเมืองมาค่ะ มาชนบทหน่อย ที่อยากจะโชว์เพื่อนๆวันนี้คือ ต้นนี้เลยค่ะ ต้นแมกโนเลียสวยงามจริงๆ มันเต็มต้นไปหมด มีแต่ดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสวยแค่ไหน เดี๋ยวขอถ่ายไปรอบๆหน่อยค่ะ ที่นี่นอกเมืองค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นฟาร์มเป็นอะไร แต่ที่อยากจะโชว์วันนี้คือนี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ พลาดไม่ได้สวยจริงๆ สวยงามจริงๆ นี่เลยค่ะ ดูดอกแมกโนเลียค่ะ สวยจังเลยเนาะแมกโนเลียต้นนี้อายุเท่าไหร่แล้วยังไม่รู้อย่าต้องถามก่อน โอ้โห look at this my goodness oh my gosh แมกโนเลีย oh my เต็มต้นไปหมดเลยค่ะ มีแต่ดอกแมกโนเลีย เนี่ย right here brother that we visit Jeff สวยจัง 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 อืม อืม โอ้ ว้าว สวยจริง ๆ จ้า เพื่อนเพื่อนจ๋า ดอกแมกโนเลียสวยงามจริง ๆ มันทั้งต้นเลยค่ะ ไม่มีใบมีแต่ดอกเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้โห heaven heaven อืม มันมีต้นตั้งแต่ตรงโคนต้นเนี่ยค่ะ มีตั้งแต่ตรงโคนต้นเลย แล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ เต็มต้น สรุปแล้วว่าเป็นดอกเต็มต้น ไม่มีตรงไหนไม่มีดอก เออ ต้นนี้ประมาณยี่สิบกว่าปีได้แล้วเนี่ยอ่าฮะมาดูดอกข้างล่างนิดนึง นี่ดอก grape hyacinth ดอกไม้สวยๆค่ะ spring flower ค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้โห มันสวยจริงๆ แมกโนเลียเต็มต้นไปหมดเลยค่ะ สวยงามมากๆ ไม่รู้จะว่ายังไง ต้นใหญ่ ต้น ต้นนี้ประมาณ จิมดูไหมต้นไม้ต้นนี้ประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย ยี่สิบปีได้ไหมอะต้นเบ้อเร่อเลยเนี่ย ประมาณยี่สิบปีน่าจะได้นะเนี่ยเนี่ยพอดีเราไปช้อปปิ้งกันมา ทั้งต้นเลยครับเพื่อนๆ มันเป็นดอกทั้งต้นเลย ไม่มีใบสักใบ มีแต่ดอกเต็มไปหมดค่ะ เป็นไปได้ ดอกไม้สวยเหลือเกินเพื่อนๆจ๋า แมกโนเลียค่ะ นี่เขาเรียกแมกโนเลีย นี่มันเป็นสีชมพูเนาะ มันเต็มไปหมดเลย มันมีแต่ดอกค่ะ สวยงามเหลือเกิน ไม่รู้จะว่ายังไง มาดูกันนะคะเพื่อนๆ อืม สวยงามเหลือเกิน ไม่มีคำติเลย มีแต่คำชม สวยงามมากๆ ลมพัดนิดนึง เห็นลมพัด สวยงาม สวยจัง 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 อืม อืม อืม